วันนี้เราจะมาเผยถึงสาเหตุสุดช็อกของหายนะทางการบินครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของไทเป เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก การตกของเครื่องบิน ATR เจ็ดสอง หกร้อย สายการบิน Transasia เที่ยวบิน สองสามห้า และเหตุการณ์นี้ยังสามารถถูกบันทึกไว้ได้ด้วยกล้องหน้ารถ ทำให้เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สาเหตุจะช็อกแค่ไหน เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส สภาพอากาศก็ไม่มีอุปสรรคต่อการบิน Transasia Airways เที่ยวบิน สองสามห้า ใช้เครื่องบินแบบ ATR เจ็ดสอง หกร้อย ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีชื่อเสียงทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย และประหยัดน้ำมัน จึงนิยมนำมาบินในเที่ยวบินระยะสั้น โดยเครื่องลำนี้เป็นเครื่องใหม่เอี่ยมครับ เพิ่งเข้ามาประจำการในสายการบินได้ สิบ เดือนเท่านั้น โดยเที่ยวบินนี้จะมีเส้นทางการบินจากสนามบินซองชานในกรุงไทเป ไปสนามบินคินเมนบนเกาะคินเมนของไต้หวันครับ โดยจะใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง คนบนเครื่องมีทั้งหมด ห้าสิบแปด คน แบ่งเป็นลูกเรือ ห้า คน ผู้โดยสาร ห้าสิบสาม คน ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่ครับ ในส่วนของการบินวันนี้ มีนักบินทั้งหมด สาม คนในห้องนักบิน ซึ่งปกติ ATR เจ็ดสอง จะใช้นักบินแค่ สอง คน แต่วันนี้มีอีกหนึ่งคนขอขึ้นมาสังเกตการณ์ด้วย โดยนักบินที่หนึ่ง ขออนุญาตเรียกว่ากัปตัน A ครับ อายุ สี่สิบสอง ปี มีชั่วโมงบินรวม สี่พันเก้าร้อยสิบสี่ ชั่วโมง นักบินผู้ช่วย กัปตัน B อายุ สี่สิบห้า ปี ชั่วโมงบินรวม หกพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมง นักบินสังเกตการณ์หรือกัปตัน C อายุ หกสิบสาม ปี มีชั่วโมงบินรวม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง โดยทั้งหมดมียศเป็นกัปตันครับ ซึ่งกัปตัน B เนี่ยจะทำหน้าที่แนะนำระบบต่างๆ ของเครื่อง ATR เจ็ดสอง หกร้อย ให้กัปตัน C ซึ่งกัปตัน C อีกไม่นานกำลังจะเปลี่ยนแบบมาบินเครื่องบินรุ่นนี้ครับ จึงขอขึ้นมาสังเกตการณ์ด้วยในวันนี้ เมื่อฟังข้อมูลแล้วก็น่าจะเป็นเที่ยวบินที่ราบรื่นนะครับ ทั้งสภาพอากาศดี เครื่องบินใหม่เอี่ยม นักบินก็ประสบการณ์สูง ต่อมาเมื่อเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที Transasia เที่ยวบิน สองสามห้า ทำการ take off ออกจากสนามบินซองชาน อีก สอง นาทีต่อมา นักบินแจ้งเหตุฉุกเฉินที่ความสูง หนึ่งพันห้าร้อย ฟุต ว่าเครื่องยนต์ดับ อีก หนึ่งนาทีสามสิบวิต่อมา เครื่องบินหายไปจากจอเรดาร์ และก็มหัศจรรย์มากครับ เหตุการณ์ตอนตก ถูกบันทึกไว้ได้โดยกล้องหน้ารถจากรถสองคัน จะเห็นได้ว่าเครื่องบินเฉี่ยวตึกเพียงเส้นยาแดงผ่าแปดเท่านั้น ก่อนที่ปลายปีกซ้ายจะชนกับรถแท็กซี่ และชนกับขอบทางยกระดับ ก่อนที่จะตกลงในแม่น้ำกีลัง
资通鉴内底嘛是写，就说他的儿子什么什么都是他被被逼他逼死毒死。
จากภาพนี้จะเห็นได้ว่าเส้นสีเหลืองคือแนวการเคลื่อนที่ของเครื่องบิน โฉบผ่านตึก ชนรถแท็กซี่ ชนแบรีเออร์ของทางยกระดับ และตกลงในแม่น้ำคีลัง โดยซากชิ้นส่วนลำตัวเครื่องบินลอยอยู่กลางแม่น้ำ หลังจากเหตุเครื่องบินตก ต้องบอกว่าแทบจะในทันทีทันใดครับ ปฏิบัติการกู้ภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้น การกู้ภัยก็เป็นไปอย่างทุลักทุเล เนื่องจากเครื่องบินอยู่ในแม่น้ำไม่ใช่พื้นที่ปกติ ทีมกู้ภัยก็ต้องทำงานแข่งกับเวลา เพราะน้ำเข้าห้องโดยสารอย่างรวดเร็วเนื่องจากลำตัวของเครื่องบินมีรอยแตก ยิ่งทำงานได้เร็วก็จะยิ่งมีโอกาสพบผู้รอดชีวิตมากขึ้นครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมทีมค้นหาและช่วยชีวิตของประเทศเขานะครับ ที่สามารถรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงที มีประสิทธิภาพ มีความพร้อมทั้งบุคลากรและอุปกรณ์ครับ จนสามารถช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้หลายคน ถึงแม้ว่าจะเป็นงานยากเพราะเครื่องบินตกอยู่ในแม่น้ำ เมื่อการกู้ภัยเสร็จสิ้น สรุปยอดผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต จากคนบนเครื่องทั้งหมด ห้าสิบแปด คน เสียชีวิต สี่สิบสาม คน มีผู้รอดชีวิต สิบห้า คน ในจำนวนนี้นักบินทั้งสามคนเสียชีวิตครับ ตรงนี้หลายคนคงสงสัยว่า แล้วแท็กซี่เป็นอย่างไรบ้าง สภาพของรถแท็กซี่เสียหายยับเยินครับ ส่วนคุณลุงคนขับแท็กซี่และผู้โดยสาร ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยจากเศษกระจกแตกเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของคุณลุงแท็กซี่มากๆครับ นี่ก็คือผังที่นั่งของ Transasia เที่ยวบิน สองสามห้า ลำนี้ครับ ในภาพจะเห็นจุดสีดำคือที่นั่งของผู้เสียชีวิต จุดสีแดง ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนจุดสีเขียวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และจากภาพนี้ก็จะยืนยันสถิติเครื่องบินตกจากทั่วโลกครับ ถ้าหากมีผู้รอดชีวิต ผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยจะนั่งอยู่ทางครึ่งท้ายลำครับ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าเวลาเครื่องบินตก ส่วนหัวก็จะได้รับแรงกระแทกก่อน ทำให้ส่วนท้ายลำมีโอกาสรอดมากกว่านั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กน้อยสำหรับทุกคนเอาไว้เลือกที่นั่งสำหรับการเดินทางของตัวเองครับ และเมื่อข่าวการตกของเครื่องบินแพร่ออกไปสู่สาธารณชน ก็สร้างความโศกเศร้าอย่างสุดบรรยายให้แก่ทั้งญาติของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ได้รับทราบข่าว ในโลกโซเชียลก็มีกระแสเกิดขึ้นอย่างมากมายครับ มีทั้งบอกว่านักบินเป็นฮีโร่ เนื่องจากทำการบินหลบพื้นที่ชุมชนหนาแน่น บังคับเครื่องลงแม่น้ำทำให้มีผู้รอดชีวิต มีทั้งบอกว่าเครื่องบินทำงานผิดพลาดจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือมีแม้กระทั่งบอกว่าสาเหตุเกิดจากการก่อการร้าย เนื่องจากช่วงเวลานั้นมีเหตุการณ์ก่อการร้ายเกิดขึ้นทั่วโลกครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ เครื่องบินลำใหม่ลำนี้ตกได้อย่างไร และใครจะต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ ผู้ที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คือนักบิน แต่ทั้งสามคนไม่มีใครรอดชีวิตมาตอบคำถามครับ ดังนั้นหน้าที่อันหนักอึ้งนี้จึงตกเป็นของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุของคณะกรรมการความปลอดภัยทางด้านการบินของไต้หวัน ร่วมกับของฝรั่งเศสในฐานะผู้ผลิตเครื่องบิน และร่วมกับของแคนาดาในฐานะตัวแทนของผู้ผลิตเครื่องยนต์ หลังจากการกู้ร่างของผู้เสียชีวิตออกจากตัวเครื่องเป็นที่เรียบร้อย การสืบสวนสอบสวนก็เริ่มต้นขึ้นทันที โดยเริ่มจากกู้ซากเครื่องขึ้นจากแม่น้ำเพื่อทำการค้นหากล่องดำ และกล่องดำทั้งสองกล่องคือ ซี วี อาร์ และ เอฟ ดี อาร์ ก็ถูกค้นพบอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งข้อมูลจำเพาะอย่างละเอียดของกล่องดำทั้งสองกล่องได้อธิบายไว้แล้วใน อี พี หนึ่ง ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้ครับ เมื่อพบกล่องดำทั้งสองกล่อง เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงรีบส่งไปกู้ข้อมูล ซึ่งการกู้ข้อมูลอาจจะใช้เวลานานหลายสัปดาห์ครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงเริ่มสืบที่เบาะแสแรกก่อน นั่นก็คือจากบันทึกการสนทนาของเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ ซึ่งได้ข้อมูลว่านักบินได้แจ้งเหตุฉุกเฉินว่าเครื่องยนต์ดับ และจะขอกลับมาลงที่สนามบินเดิม จึงทำการตรวจสอบที่เครื่องยนต์ก่อน หลังจากการตรวจสอบเครื่องยนต์อย่างละเอียดพบว่าเครื่องยนต์ที่หนึ่งไม่มีความผิดปกติแต่อย่างใด แต่เมื่อตรวจเครื่องยนต์ที่สองก็ทราบทันทีว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ดับ เนื่องจากพบว่าใบพัดของเครื่องยนต์ที่สองอยู่ในมุมเฟเธอร์ และมุมเฟเธอร์คืออะไร ขออธิบายสั้นๆเกี่ยวกับใบพัดมุมเฟเธอร์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ใบพัดของเครื่องบินจะมีกลไกไว้ปรับมุมใบพัดครับ เพราะหากเกิดเครื่องยนต์ดับในอากาศ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ ด้วยใบพัดมุมปกติ ก็จะทำให้เกิดแรงต้านทางอากาศพลศาสตร์มหาศาล ดังนั้นเพื่อลดแรงต้านนี้ ก็จะต้องทำการปรับมุมใบพัดให้อยู่ในมุม feather หรือมุมลู่ลมนั่นเองครับ ซึ่งเครื่องบินบางแบบก็จะต้องปรับใบพัดด้วยมือ แต่เครื่องบางแบบเมื่อเครื่องยนต์ดับก็จะปรับมุมใบพัด feather โดยอัตโนมัติครับ และบางเครื่องก็สามารถปรับได้ทั้งสองวิธี ซึ่ง ATR เจ็ดสอง หกร้อย ลำนี้ ก็สามารถปรับมุมใบพัด feather ได้ทั้งด้วยมือของนักบิน และปรับอัตโนมัติด้วยกลไกของเครื่องบินครับ อีกหนึ่งประเด็นที่เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน รู้ในทันทีเช่นกันก็คือ เครื่องยนต์ดับหนึ่งเครื่อง ไม่ใช่สาเหตุของเครื่องบินตกอย่างแน่นอน เหตุผลก็เนื่องมาจากว่าเครื่องบิน multi-engine หรือเครื่องบินที่มีมากกว่าหนึ่งเครื่องยนต์ทุกลำ หากเครื่องยนต์ดับหนึ่งเครื่อง ก็จะต้องทำการบินต่อไปได้ด้วยเครื่องยนต์ที่เหลือ และสามารถกลับมา landing ได้อย่างปลอดภัย ถ้าหากไม่ผ่านการทดสอบนี้ ก็จะไม่ได้รับใบอนุญาตให้ผลิตเครื่องบินนี้ออกมาใช้งานครับ ก็จะต้องกลายเป็นเครื่องบินผิดกฎหมายไป แต่เพื่อให้สิ้นความสงสัยต่อสาธารณชน และให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ผลิตเครื่องยนต์ ก็ต้องทำการหาสาเหตุว่าเครื่องยนต์ที่สองดับเพราะอะไร เมื่อตรวจเครื่องยนต์อย่างละเอียด ซึ่งตรวจเฉพาะตัวของเครื่องยนต์ พบว่าทำงานอย่างปกติครับ เจ้าหน้าที่จึงทำการสืบลึกลงไปพบว่ารอยบัดกรีในแผงวงจรของเซ็นเซอร์วัดกำลังเครื่องยนต์ มีรอยแตก และเมื่อนำไปทดสอบในห้องแลบ ก็พบว่ารอยบัดกรีแตกเล็กๆนี้ทำให้เซ็นเซอร์อ่านค่ากำลังเครื่องยนต์ผิดปกติไปจริงๆ โดยการทำงานของเซ็นเซอร์ตัวนี้จะส่งค่าไปที่ เอ เอฟ ยู หรือ Auto Feather Unit เมื่อมันส่งค่าที่ผิดเพี้ยนไปที่ เอ เอฟ ยู เจ้า เอ เอฟ ยู เนี่ยมันก็ฉลาดมากครับ มันไปสั่งปิดระบบเชื้อเพลิง เพื่อให้เครื่องยนต์ดับ และทำการปรับมุมใบพัดให้อยู่ในมุม feather และนี่ก็คือสาเหตุของเครื่องยนต์ที่สองดับครับ ก็ต้องบอกว่างานละเอียดมากเลยนะครับ รอยบัดกรีเล็กๆในแผงวงจรที่มากมายมหาศาลบนเครื่องบินก็ยังอุตส่าห์หาเจอ และก็อย่างที่บอกไปครับว่าเครื่องยนต์ที่สองดับเพียงเครื่องเดียว ไม่สามารถทำให้เครื่องบินตกได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ตรวจสอบอย่างละเอียดในทุกระบบ ก็ยังไม่พบความผิดปกติใดๆ ตรวจสอบแม้กระทั่งว่าด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนของเครื่องบินจะเป็นสาเหตุทำให้เครื่องบินตกหรือไม่ จึงทำการทดสอบกับเครื่องบินแบบเดียวกัน ก็พบว่าไฟแจ้งเตือนและเครื่องวัดต่างๆ บอกนักบินได้อย่างชัดเจนว่าเครื่องไหนดับ มีแม้กระทั่ง Electronic Checklist ที่หน้าจอของนักบิน บอกว่านักบินจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัยนี้ มันถูกออกแบบมาให้ช่วยเหลือนักบินได้เป็นอย่างดีครับ หรือเจ้าหน้าที่ทดสอบแม้กระทั่งทำการบินด้วยระบบออโต้ไพลอตแล้วเครื่องยนต์ดับ และไม่มีนักบินอยู่ในห้องนักบินเลย การทดสอบนี้พบว่าออโต้ไพลอตทำการบินต่อไปได้อย่างดี โดยจะไม่ทำให้เครื่องบินตก เมื่อการสอบสวนใช้เวลานานมากขึ้น โดยที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ กระแสสังคมก็ถาโถมเข้ากดดันกับทีมสืบสวนสอบสวนมากขึ้นตามไปด้วยครับ และแล้วข่าวดีที่สุดก็มาถึงทีมสืบสวนครับ ก็คือการกู้ข้อมูลจากกล่องดำทั้งสองกล่อง นั่นก็คือ Cockpit Voice Recorder และ Flight Data Recorder ได้สำเร็จ จึงนำข้อมูลทั้งสองส่วนมารวมเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน และเพื่อที่จะทำให้เข้าใจเหตุการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ให้ทุกคนจินตนาการว่านั่งอยู่ในห้องนักบิน โดยกัปตัน A จะนั่งซ้ายมือ กัปตัน B นั่งทางขวามือ ส่วนกัปตัน C นั่งอยู่ที่ jump seat ด้านหลัง และเครื่องยนต์ที่หนึ่งอยู่ทางปีกซ้ายมือ เครื่องยนต์ที่สองอยู่ที่ปีกขวามือ เหตุการณ์ก็จะเป็นดังนี้ครับ เที่ยวบินวันนี้ กัปตัน A จะเป็นผู้ทำการบิน กัปตัน B จะทำหน้าที่ผู้ช่วยนักบิน และทำการติดต่อวิทยุ ส่วนกัปตัน C จะเป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ โดยบทสนทนาของนักบินทั้งสามคนจะเป็นภาษาจีนครับ การสนทนาก็เป็นไปอย่างปกติ ในระหว่างนั้นกัปตัน B ก็จะทำการแนะนำระบบต่างๆให้กัปตัน C ฟังไปด้วย ระบบต่างๆก็ทำงานอย่างเป็นปกติไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ ซึ่งบทสนทนาในเทปก็จะมีเยอะมากครับ ดังนั้นก็จะคัดเฉพาะที่สำคัญมาเล่า ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีสิบสามวินาที เครื่องบินทำการ take off ออกจากสนามบินซองชาน เมื่อถึงความสูงที่ปลอดภัยก็ทำการเก็บล้อเก็บแฟลป จากนั้นกัปตัน A ก็เปิดใช้ระบบ Autopilot ทันที หนึ่งนาทีต่อมาไฟ Master Warning หรือไฟแจ้งเตือนหลักติดขึ้น กัปตัน B จึงบอกว่ายืนยันเครื่องยนต์ที่สองดับ กัปตัน A จึงบอกว่าผมจะควบคุมเครื่องบินเอง จากนั้นก็ทำการปิดระบบ Autopilot แล้วทำการบินด้วยมือ และบอกให้กัปตัน B ทำการแจ้งหอบังคับการบิน เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีสามสิบสี่วินาที กัปตัน B แจ้งเหตุฉุกเฉินเครื่องยนต์ดับ และขอกลับไปลงสนามบินซองชาน เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศก็ได้บอกให้ไปติดต่อกับอีกความถี่หนึ่งเพื่อทำการกลับมาลงฉุกเฉิน เหตุผลที่ต้องเปลี่ยนความถี่ติดต่อก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้การช่วยเหลือนะครับ ในสนามบินที่มีการจราจรหนาแน่น ก็จะมีการแบ่งความถี่ออกเป็นขาเข้าและสำหรับเครื่องขาออก เพื่อความปลอดภัยและป้องกันการสับสนนั่นเองครับ กัปตัน B ก็ทำการเปลี่ยนความถี่วิทยุ และหาทิศทางกลับไปลงยังสนามบินซองชาน ขณะที่กัปตัน B กำลังวุ่นวายอยู่กับการเปลี่ยนความถี่วิทยุ และการหาทิศทางกลับอยู่นั้น กัปตัน A ก็บอกว่า ผมจะทำขั้นตอนการดับเครื่องยนต์ กัปตัน B จึงบอกว่า เดี๋ยว รอตรวจสอบก่อน กัปตัน A ก็สวนขึ้นมาทันทีว่า Feather shut off หมายความว่า กัปตัน A ทำการดึงคันเร่งกลับมาที่ตำแหน่ง Flight Idle หรือรอบเดินเบา และดึง Engine Condition Lever มาที่ตำแหน่ง Feather Shut Off นั่นเองครับ เหตุผลก็คือ ในช่วงของการ take off เครื่องบินจะมีความสูงน้อย และมีน้ำหนักมาก เพราะว่าน้ำมันเพิ่งถูกใช้ไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเครื่องยนต์ดับก็จะต้องรีบลดแรงต้านทางอากาศพลศาสตร์ โดยการดับเครื่องยนต์และปรับมุมใบพัดให้อยู่ในมุม feather เพื่อให้เครื่องบินไต่ระดับความสูงต่อไปได้นั่นเองครับ ในระหว่างนั้นก็จะมีเสียง Stall Warning หรือเสียงแจ้งเตือนว่าเครื่องกำลังเข้าสู่สภาวะร่วงหล่น พร้อมทั้งเสียงเตือนว่าเครื่องบินเข้าใกล้สิ่งกีดขวางดังเป็นระยะระยะ กัปตันซีจึงพูดขึ้นมาว่า เราอยู่ต่ำเกินไป ต่อมากัปตันบีก็บอกว่า ตอนนี้เราเสียเครื่องยนต์ไปแล้วทั้งสองเครื่อง กัปตันซีจึงพูดว่า มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง กัปตัน A จึงบอกกัปตัน B ติดเครื่องยนต์ใหม่ ติดเครื่องยนต์ใหม่ กัปตัน B ตอบกลับมาว่า ผมติดเครื่องยนต์ไม่ได้ และก็มาถึงประโยคที่ทุกคนฟังแล้วจะต้องช็อก หรืออาจจะใจสลาย หรืออาจจะทั้งช็อกทั้งใจสลายครับ กัปตัน A พูดขึ้นมาว่า ว้าว ผมดับเครื่องยนต์ผิดข้าง ฟังอีกครั้งครับ ว้าว ผมดับเครื่องยนต์ผิดข้าง เมื่อได้ยินดังนั้น กัปตันซีจึงตะโกนว่า เตรียมรับแรงกระแทก จากนั้นก็ได้ยินเสียงหวีดร้องของผู้โดยสาร และเสียงของการกระแทก และแล้วเสียงบันทึกในห้องนักบินก็เงียบงันไปตลอดกาลครับ รวมเวลาจากตอนที่เครื่องยนต์ที่สองดับ จนถึงเวลาที่เครื่องบินตก ใช้เวลาไม่ถึงสองนาที ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ นักบินก็คงจะทำอย่างสุดความสามารถแล้ว และก็คงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ส่วนคำว่าว้าวของกัปตัน A เนี่ย เราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ครับ ว่ามันมีความหมายอย่างไร หรือจะสื่อถึงอารมณ์ไหน หรือทุกคนคิดว่าคำว่าว้าวของกัปตัน A จะหมายถึงอะไร เชิญคอมเมนต์อย่างสุภาพไว้ที่ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ สรุปสาเหตุของการตกของเครื่องบินลำนี้ก็คือ กัปตัน A ดับเครื่องยนต์ผิดข้าง โดยทำการดับเครื่องยนต์ที่เป็นความหวังเดียวและความหวังสุดท้ายของทุกชีวิตบนเครื่องครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน จึงไปทำการตรวจสอบประวัติการบินของกัปตัน A อย่างละเอียดพบว่า กัปตัน A เคยบินให้กับกองทัพมาก่อน แล้วลาออกจากกองทัพ มาทำงานกับสายการบินหนึ่งก่อนที่จะมาทำงานกับ Transasia Airways ตอนอยู่สายการบินเก่า ขณะทำการฝึกบินตามวงรอบ กัปตัน A ไม่ผ่านการทดสอบในหัวข้อ Single Engine Operations หรือการทำการบินเมื่อเหลือเครื่องยนต์เดียว และจะต้องทำการทดสอบใหม่ แต่ระหว่างนั้น Transasia Airways ซึ่งกำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว และต้องการนักบินจำนวนมาก กัปตัน A จึงมาสมัครและได้เข้าทำงานที่ Transasia และในระหว่างทดสอบการบินกับเครื่อง เอ ที อาร์ เจ็ดสอง หกร้อย นี้ กัปตัน A ก็ไม่ผ่านในหัวข้อเดิม ก็ต้องทำการทดสอบอีกหลายครั้งจนกว่าจะผ่าน และเมื่อทำการตรวจสอบประวัตินักบินทุกคนในสายการบินก็พบว่า ยังมีนักบินที่อยู่ในเงื่อนไขเดียวกับกัปตัน A อีกหลายคน คณะกรรมการความปลอดภัยทางการบินของไต้หวัน จึงได้สั่งพักใบอนุญาตสายการบิน Transasia เป็นการชั่วคราว เพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรฐานการฝึกของนักบินครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่าสาเหตุของหายนะในครั้งนี้เกิดจาก Pilot Error หรือเกิดจากความผิดพลาดของนักบิน กล่าวคือ กัปตัน เอ ปลดระบบออโต้ไพลอตเร็วเกินไป จึงเกิดภาระงานที่มากขึ้น และกัปตัน เอ ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งขั้นตอนระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องยืนยันกับนักบินอีกคนก่อนว่าเครื่องยนต์ใดดับ แต่กัปตัน เอ ไม่รอการยืนยัน ทำการดับเครื่องยนต์เลยทันที ถึงแม้ว่ากัปตัน บี จะทักท้วงไว้แล้วให้รอการตรวจสอบก่อน และสายการบินก็มีความผิดในเรื่องของการกำกับดูแลการฝึกของนักบิน ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัยครับ ต่อมาผู้บริหารของสายการบินก็ได้ออกมาแถลงขอโทษต่อสาธารณชน รวมถึงขอโทษต่อญาติของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย อีกทั้งสายการบินยังต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้โดยสารที่ประสบเหตุ รายละ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือราว สิบสี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาท และเพิ่มอีก สี่หมื่นสี่พันสามร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาท สำหรับครอบครัวผู้เสียชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะยอมรับกับยอดเงินจำนวนนี้ครับ และแล้วในที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันสิบหก สายการบิน Transasia ก็ได้ประกาศปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ เนื่องจากไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้โดยสาร จนนำมาซึ่งสภาวะขาดทุนอย่างมหาศาลนั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่ามนุษย์นั้นย่อมมีความผิดพลาด ไม่มีมนุษย์คนใดไม่เคยทำผิดพลาด แต่ความผิดพลาดนั้นจะร้ายแรงแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใด ดังนั้นขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาท ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ